สวัสดีครับผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เจ้าของเว็บไซต์เจสจิวเวลรี่ไทย ครับวันนี้ผม ก็นำเรียน พลอยประจำราศีนะครับซึ่งเป็นพลอยโกเมนไทย พลอยแท้จากจันทบุรี ก็โกเมนก็เป็นพลอยเนื้ออ่อน นะครับแต่ก็มีความสวยงาม แดงแก่ก่ำ ถ้าขึ้นไฟนี่ก็จะออกสีแดงๆนะครับซึ่งเป็นแดงแก่ก่ำก็เป็นหนึ่งใน รัตนชาตินะครับที่มีชื่อเสียง ของไทยเรา นะครับ อันนี้เป็นพลอย โกเมนประจำราศี มังกร นะครับ ราศีมังกร ราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาถึง 20 มกราคม นะครับ ครับส่วนความรู้นะในเรื่องลักษณะ เฉพาะ ของคนที่สวมใส่ นะครับ ก็ได้บอกกล่าวกับเรานะครับในหนังสือก็มีบอกว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวางหนามมากมายสักปานใด ชาวราศีมังกรก็จะสามารถ ลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นี่อันนี้คือความหมายนะครับ และชาวราศีมังกรเป็นคนที่เรียกว่ามีความทะเยอทะยาน มีความอดทนสูง ในการที่จะรอคอยเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จสูงสุด ตามที่คาดหวังไว้ อันนี้นะฮะ ดำเนินชีวิตอย่างจริงจัง ชอบเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์มากกว่า ยอมเป็นรอง ต้องตกอยู่ภายใต้การควบคุมในทุกรูปแบบ นะฮะ อันนี้ลักษณะนิสัยของชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรนี้จะทุ่มเทแรงกายแรงใจ อย่าง เขาเรียกว่า อย่างหนัก เพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมาย สูงสุดที่ตนคาดหวังไว้ และยังเป็นการพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอีกด้วยในทางหนึ่ง และสิ่งที่ชาวราศีนี้ต้องการมากที่สุดก็คือ ความมั่นคงในชีวิตนั่นเอง นะครับ และรัตนชาติประจำราศีมังกรก็ ได้แก่นิลไข่มุก หินเขี้ยวหนุมาน ทับทิมเพชรบุษราคัมและก็โกเมนนะครับ และวันนี้ที่นำเรียนนำเสนอก็คือโกเมนของไทย นะครับเป็นพลอยชุด ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับจะนำทำไปเครื่องประดับก็ติดต่อมาโดยตรงนะครับผมจักรพันธ์ สุกิจสันติชาติ 081-862-8868 ครับเจ้าของเว็บไซต์ jx-jewelrythai.com ครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำเรียน แต่เพียงเท่านี้ครับครับขอบคุณมากครับ